นางขุชชุตตรา เป็นหญิงที่มีรูปร่างค่อม เป็นธิดาของแม่นมของโฆสกเศรษฐี ได้รับมอบหมายให้เป็นหญิง รับใช้ของพระนางสามาวดี ซึ่งต่อมาเป็นพระมเหสีของพระเจ้าอุเทน นางถูกมอบหมายให้จัดซื้อดอกไม้ แต่ยักยอกเงินค่า ดอกไม้ วันหนึ่ง นางได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า และบรรลุโสดาปัตติผล หลังจากนั้นนางซื้อดอกไม้ถวายพระนางสามาวดี ทำให้พระนางสงสัย นางสารภาพ และได้แสดงธรรมแก่พระนาง และหญิงบริวาร จนทุกคนบรรลุโสดาปัตติผล พระนางจึงให้หยุดงาน และกลายเป็นผู้นำธรรมะ โดยได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้า เป็นผู้แสดงธรรมที่เลิศกว่าอุบาสิกาทั้งหลาย
คุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่างของนางขุชชุตตรา
เป็นผู้ฝึกฝนตนเองอยู่เสมอ จากประวัติจะเห็นว่านางขุชชุตตราเป็นหญิงที่มีความเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง เพราะได้ยินเพียงครั้งเดียวจากพระพุทธเจ้า ก็สามารถตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมได้ ใช้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ทำให้สามารถกลับใจได้ หลังจากกระทำความผิด เป็นผู้มีความตั้งใจแน่วแน่ มีความภาคเพียร อดทนต่อปัญหา อุปสรรค เมื่อถึงกำหนดฟังพระธรรมจากพระภิกษุสงฆ์ก็ไม่เคยขาด แม้จะมีเหตุที่ไม่สามารถไปฟังธรรมได้ด้วยตนเอง ก็มอบหมายคนอื่นให้ไปรับฟังแทน แล้วตนเองก็ฟังต่ออีกทีหนึ่ง เป็นผู้ใฝ่รู้และสนใจศึกษาอยู่เสมอ เอาใจใส่หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย นางขุชชุตตรา มีความรับผิดชอบในหน้าที่ มีศีลธรรม และมีทัศนคติที่ดีต่อพระนางสามาวดี ซึ่งพระนางสามาวดีใคร่ที่จะฟังธรรมทุกวัน จึงมอบหมายให้นางไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า แล้วกลับมาแสดงให้พระนางฟัง นางขุชชุตตรา ก็ถือในหน้าที่รับผิดชอบอย่างดีที่สุด โดยฟังธรรมจากพระพุทธองค์ แล้วจดจำอย่างถูกต้อง แล้วนำมาแสดงแก่พระนางสามาวดี ทำให้นางมีความแตกฉานในธรรมะยิ่งขึ้นจนกล้าขึ้นธรรมะแสดงธรรมแทนพระภิกษุสาวกได้ และได้รับการยอมรับจากสาธุชน สามารถแสดงธรรมได้ถึง 20 กัณฑ์ ทำให้ผู้คนสนใจหลักธรรมของพระพุทธศาสนาอีกเป็นจำนวนมาก